หายใจ หายใจเข้าเอวนะ ไม่ต้องอัดนะครับ หายใจจนกระทั่งแบบว่าลมมันแบบ stable แล้วอะให้ลมมันนิ่งๆอยู่ตรงนี้ รู้สึกของการยืดของกล้ามเนื้อใช่ไหมกล้ามเนื้อรอบๆตัว ด้านหน้าตั้งแต่ท้องน้อยนะรู้สึกที่ท้องน้อย มาจนถึงหน้าท้อง ด้านข้างตรงเอวขยายใต้ซี่โครง ด้านหลังสามารถขยายได้ด้วย ตรงใกล้ๆหมอนรองกระดูก ตรงนั้นเนื้อกล้ามเนื้อมันขยายได้ ดึงแล้วก็ปล่อย คราวนี้ทุกคนหายใจเข้านะ แล้วก็ลอง ทำเสียงแบบถอนหายใจง่ายๆอย่างเงี้ย หายใจเข้าก่อนแล้วก็ แค่นี้เองสั้นๆนะครับ แล้วหายใจแล้วก็หายใจแล้วก็ถอนหายใจอย่างเงี้ย หายใจเข้าก่อน ปล่อย ใช่ในขณะที่เราปล่อยลมมันจะลิงก์กับเสียงพอดี ใช่ไหมหายใจเข้าแล้วก็ปล่อย หายใจเข้า ปล่อย อีกทีนะครับ หายใจเข้า ปล่อย ใช่เป็นธรรมชาติทำไปเรื่อยๆ ทีนี้เป็นโน้ตเอาโน้ตนี้ ใช่ ปล่อยมาเหมือนเสียงพูดเลย ย้ายโน้ต ย้ายโน้ต ใช่ เสียงจะอยู่โหนกแก้ม ย้ายโน้ต ใช่ เสียงอยู่ที่โหนกแก้ม หายใจ โอเค คราวนี้ลองร้อง ลูมาลีมีลูกแมวเมียว อ้าว
ลูมาลีมีลูกแมวเมีย
โอเค ให้เสียงมันลิงก์กับท้องนะ
ว
ลมปล่อยเสียงออกมานะ คะ
นูมาลีมีลูกแมวเมียว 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 นูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเคย้ายช่องเป็นเสียงสอง นู
นูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเคในขณะที่เรากำลัง เมียวให้สระอูมันอยู่ในหัวนะ ลองดูสิคะไป
นูมาลีมีลูกแมวเมียว
ดีค่ะหายใจ
นูมาลีมีลูกแมวเมียว นูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเคได้ยินสระอูสวยๆตรงท้ายใช่ไหมครับ เวลาเราฟังต้องพยายามฟังทั้งห้องใช่ไหมฟังด้วยกันฟังเสียงเราด้วยฟังเสียงของคนข้างๆด้วยนะ เราจะได้ยินว่าเสียงเรา blend เข้าไป ในเสียงเดียวกันหรือเปล่า อูจะต้องมีอูที่แบบก้องๆเหมือนกันหมด
นูมาลีมีลูกแมวเมียว
ใช่
นูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเค
นูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเค
นูมาลีมีลูกแมวเ
ดี
ลูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูมาลีมีลูกแมวเมียว
ดี
ลูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูมาลีมีลูกแมวเมียว
โอเคอ้าวลุกขึ้นมานั่ง กล้องดีไหม